สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับ คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่ ลิเวอร์พูลครับส่งรายชื่อนักเตะไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนี่คือนักเตะที่ติดทีมชาติด้วยครับ โอ้โห ผมก็เลยเอารูปภาพมาฝากกัน และเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เรา ส่งรายชื่อใครไปบ้างในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบใหม่ 36 ทีม โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ รายชื่อผู้เล่นของลิเวอร์พูลสำหรับแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ครับ ได้รับการยืนยันแล้ว หงส์แดงจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในฤดูกาล 2024-2025 ครับ และจะเป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบใหม่ที่ประกอบไปด้วย 36 ทีม โดยแต่ละทีมจะพบคู่แข่ง 8 ทีมที่แตกต่างกันในช่วง เปิดฤดูกาล ลูกทีมของอาร์เนอร์ครับจะพบกับโบโลญญาไบเออร์เรเวอร์คูเซนเรอัลมาดริดและรีลที่แอนฟิลด์ครับ ขณะเดียวกันก็จะเดินทางออกไปเยือนที่เอซีมิลานเอเบไลป์ซิกจิโรนาและ PSV ไอน์โฮเฟนอาฮ่าก่อนเกมลีกนัดแรกกับเอซีมิลานในวันที่ 17 กันยายน สโมสรได้ส่งรายชื่อผู้เล่นต่อไปนี้ให้กับยูฟ่าแล้วครับ รายชื่อผู้เล่น A มีอเล็กซานเดอร์ อาร์โน อาริซอน เคียซ่า ดิอาส เอนโด กักโป โกเมส กาเฟนเบิร์ก ทอมฮิล จารอส โจน โจตา เคราเฮอร์ โกนาเต้ แม็กอลิสเตอร์ มอร์ตัน นาลโด นูนเยส เอนโยนี โรเบสัน ซาร่า โซบอสไล ซิมิการ์ด และฟันไดครับ ทีมสามารถส่งรายชื่อผู้เล่นในคลาส A ได้สูงสุด 25 คนครับ รวมถึงตำแหน่งขั้นต่ำ 8 ตำแหน่งที่สงวนไว้ให้กับผู้เล่นที่ได้รับการฝึกอบรมในท้องถิ่นหรือ homegrown ครับ ผู้เล่นหลายคนในทีมชุดใหญ่ของ Red Machine นี้ มีคอนเนอร์แบรดลีย์ฮาวิเอเลียต จาเรล ควอนซามีสิทธิ์ครับ แต่ไม่จำเป็นต้องส่งอยู่ในรายชื่อคลาส A เนื่องจากอายุและสถานะการฝึกอบรมกับสโมสรนั้น อยู่ในรายชื่อ List B ครับ พวกเขาสามารถถูก ส่งในรายชื่อ List B แทน ซึ่งสโมสรสามารถลงทะเบียนผู้เล่นได้ไม่จำกัดจำนวนตลอดฤดูกาลและอัปเดตก่อนการแข่งขันแต่ละนัดได้เลยครับ โอ้โห กฎระเบียบของยูฟ่าระบุว่าผู้เล่นสามารถลงทะเบียนในรายชื่อ B ได้หากเขาเกิดในหรือหลังวันที่ 1 มกราคม 2003 ครับ และมีสิทธิ์เล่นให้กับสโมสรที่เกี่ยวข้องตั้งแต่วันเกิดอายุครบ 15 ปีขึ้นไปครับ และเป็นเวลาติดต่อกัน 2 ปี หรือรวมเป็นเวลา 3 ปีติดต่อกันครับ โดยสามารถยืมตัวจากสมาคมเดียวกันได้ไม่เกิน 1 ช่วงเวลาครับ นั่นก็คือเวลาไม่เกิน 1 ปี ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของแชมเปี้ยนลีกจะได้รับอนุญาตให้อัปเดตรายชื่อกลุ่มของกลุ่ม List A ด้วยผู้เล่นที่มีสิทธิ์ใหม่ 3 คนครับ อ๋อ ถ้าเข้ารอบแล้ว ซื้อตัวมาอาจจะอัปเดตได้ 3 คนเป็นอย่างนี้นี่เอง โดยยังคงจำนวนผู้เล่นในทีมไว้สูงสุดแค่ 25 คนครับ อ๋อ ภายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ คือถ้าคุณจะเปลี่ยนคนใหม่คุณก็ต้องเอาคนเก่าออกไปด้วย ถ้าคุณส่งรายชื่อครบ 25 คนแล้วในรอบแรก เข้าใจ แต่ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะบอกรายชื่อ 24 คนที่ลิเวอร์พูลส่งไปเลยดีกว่า เอางี้ละกันนะ ง่ายๆ จะได้เข้าใจง่ายๆครับ เรากลับมาเล่นอีกครั้งครับ หลังจากห่างหายไป 1 ปีให้เพื่อนบ้านเราไปเล่นแล้วเป็นไง ตกรอบแรกตกแบบสนิท ตกแม่งอันดับ 4 ยูฟ่าก็ไม่ได้เตะ โอ้โห หวานเจี๊ยบไปเลยว่ะลิเวอร์พูลครับ เลือกผู้เล่น 24 คนเท่านั้นนะ ซึ่งรวมถึงผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเฟเดริโก เคียซ่า และนักเตะเยาวชนของอะคาเดมี่อย่างทอมฮิล อามาร่า นาวโด และเทเอนโยนี่กองกลางวัย 17 ปี ขึ้นก้าวมาติดทีมชุดใหญ่ และส่งรายชื่อไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ List A ก็มีฮาวิเอเรียจาเวลคอนซาและคอนเนอร์แบดลี่ไม่ต้องห่วงครับ คนพวกนี้ครับส่งไปในชื่อ List B ได้เพราะเขาอยู่กับสโมสรมาเกิน 2-3 ปี และก็อายุไม่เกิน 21 ปีครับ สามารถอัปเดตได้ตลอดเวลาครับ รายชื่อ List B เนี่ยก็คืออยู่กับทีมมาเกิน 2 ปี และอายุไม่เกิน 21 ปีครับ งั้นเราไปดูรายชื่อ 24 คนที่ลิเวอร์พูลส่งไปให้ยูฟ่ากันครับ ผู้รักษาประตูประกอบไปด้วย อันนี้คือ List A นะครับ List A ผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยไอซอนเบเกอร์ เควินเคราเฮอร์วิลทรัสยารอส กองหลังมีเวอร์จิลฟานไดอิบราฮิมาโกนาเต้ โจโกเมสอามาร่า นาวโด เทนอเล็กซานเดอร์ อาร์โน แอนดูโรเบสัน คอสตาสซิมิกาครับ กองกลางประกอบไปด้วยอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ โดมินิกโซบอสไลไรอัน กาเฟนเบิร์ก เคอร์ติส โจน วัตรุเอนโด ไทเลอร์ มอร์ตา และเทน เอนโยนี่ บวก ทอมฮิลทำไมเทนเอนโยนี่เพิ่งอายุ 17 เขาเพิ่งอยู่กับเราปีเดียวครับ กับทอมฮิลเนี่ย ปีเดียวก็ยังไม่อยู่ในคุณสมบัติ List B ปีหน้าเท่านั้นครับ ถึงจะได้อยู่ในคุณสมบัตินี้ครับกองหน้าประกอบไปด้วยโมฮัมเหม็ดซาร่าดิโก้โชตาโคดิกาโปเฟริโกเคียซาดาวิสนูนเยสหลุยดีอาสและ List B ครับ มีใครมั่งจ้า List B ก็คืออย่างที่ผมบอกไปอายุไม่เกิน 21 ปี และอยู่กับทีมมา 2 ปีแล้ว ประกอบไปด้วยคอนเนอร์บาร์รี่ฮาวิเอเรียตจาเรล ควานซาเจมส์แมคโคเนลและฮาวิเดวิสนั่นแหละครับ รายชื่อของนักเตะที่จะไปลุยฝึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีฮาวิเอเลียตครับ มีเทเอนโยนี่ครับ ไม่ต้องเสียใจครับ ได้ลงแน่นอนครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้วยการแข่งขันมีเยอะครับ ถ้าเจอทีมที่ เล็กน้อยหน่อยหรือว่าเขาเรียกว่า โคละชั้นอาร์ไม่อย่าเรียกโคละชั้นอาจจะด้อยกว่าเราหน่อยนะ ก็อาจจะได้พวกเทรเอนโยนี่ฮาวิเอเรียได้ลงครับ ถ้าเกิดคะแนนขาดไปแล้วอาเนอร์ก็คงจะให้ลงบ้างแล้วครับ นี่แหละครับ รายชื่อที่ทุกคนอยากรู้หรือเปล่าแต่ผมก็เอามาฝาก และถ้าเกิดมีข่าวคราวเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลผมก็จะเอามาฝากอีกครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ